สำหรับรอบนี้นะคะเราจะมาลองดูสีจากใบเพกาซึ่งให้สีเหลืองเหมือนกับดอกดาวเรืองนะคะสารจับสีหรือสารแต่งสีที่เราจะใช้ตอนนี้นะคะอันแรกเราใช้สารส้มเหมือนเดิมนะคะอันที่2เนี่ยเราจะจับด้วยสนิมเหล็กในอัตราส่วนเท่ากันนะคะก็คือ3กรัมต่อลิตรนะคะตอนนี้ใส่น้ำไป3ลิตรนะคะก็เลยใส่สนิมเหล็กไป9กรัมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีที่ให้เนี่ยจะเหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นทำไมถามว่าเราต่อทำสองสีเหมือนกันนะคะเขาให้สีเหลืองเหมือนกันนะคะเราก็จะดูเรื่องของการทดแทนนะคะเพราะบางช่วงถ้าเกิดเราอยากได้สีเหลืองจากดอกดาวเรืองถ้าเกิดเป็นช่วงที่ดอกดาวเรืองมีราคาสูงหรือว่าไม่ใช่ฤดูของดาวเรืองเราก็ยังมีทางเลือกที่2ในการใช้ใบเพกานะคะ ซึ่งให้สีเหลืองเหมือนกันนะคะเมื่อทั้ง2กระมังนี้นะคะละลายดีแล้วนะคะเราจะแบ่งผ้าที่ย้อมจากใบเพกาเนี่ยออกเป็น2ส่วนนะคะหรือ2กระมังด้วยกันนะคะอันนึงก็ใส่สารส้มลงไปนะคะอีกอันนึงก็ใส่ สนิมเหล็กนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีที่ได้จะเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะ พอเราแช่ลงไปเราก็จะขยำให้สีของสนิมเหล็กเขาเนี่ยนะคะได้สัมผัสกับผ้าที่เรามัดย้อมนะสังเกตว่าสีที่ได้เนี่ยจะขึ้นออกเป็นโซนเขียวขึ้นมานะคะซึ่งดาวเรืองก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดในสีของดาวเรืองซึ่งเป็นสีเหลืองอยู่นะคะถ้าเราแช่ด้วยสนิมเหล็กนะคะสีที่ได้ก็จะออกเป็นโซนเขียวหรือเขียวขี้ม้านะคะอยู่ที่ความเข้มข้นของสนิมเหล็กที่ใส่ไปด้วยนะคะว่าสีเขียวที่ได้มาเนี่ยสีเข้ม อย่างไรนะคะอันนี้เป็นสีจากใบเพกาเช่นเดียวกันนะคะให้สีเหลืองแต่ว่าสารที่ใช้ในการจับสีเราจับสีด้วยสารส้มนะคะเราก็จะเห็นสีเดิมของเขานะคะเดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบว่าเพกากับดาวเรืองเนี่ยสีที่ให้เนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไงกันนะมีความใกล้เคียงกันแค่ไหนค่ะเดี๋ยวเราไปแกะแล้วไปตากกันเลยค่ะนะคะสำหรับตรงนี้นะคะเป็นสีที่เราย้อมจากใบ เพกานะคะเขาจะให้สีเหลืองทีนี้เราจับสารจับสีด้วยสนิมเหล็กนะคะเขาก็จะออกเป็นสีเขียวเข้มขึ้นมานะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้จับเป็นสีสนิมเหล็กนะคะเราใช้สารส้มเขาก็จะได้สีเหลืองนะคะสังเกตว่าสีเหลืองที่ได้จากใบเพกาสีเหลืองที่ได้จากดาวเรืองเนี่ยจับด้วยสารส้มนะคะในความเข้มข้นที่เท่ากันเนี่ยนะคะสีเหลืองที่ได้จากใบ ดอกดาวเรืองเนี่ยจะให้สีค่อนข้างเข้มกว่าสีเหลืองที่ได้จากใบเพกาแต่เขาก็สามารถใช้ทดแทนกันได้ในบางฤดูกาลที่พืชบางตัวเนี่ย หาไม่ได้หรือว่ามีอยู่ในช่วงของการขาดแคลนนะคะ ทีนี้เราลองมาดูลายกันนะคะ อันนี้ลายก้อนเมฆที่เราพูดถึงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือลักษณะของลายก้อนเมฆนะคะ จะมีความระยิบระยับอยู่ ในตัวผืนผ้านะคะ ลายที่2ที่เราเรียนกันไปแล้วก็คือลายดวงดาว เห็นไหมคะว่าดวงดาวที่เราทำไว้เนี่ยเราบอกว่าอันนี้เราจะทำสามชั้นนะคะ ส่วนอันเนี้ยเราจะทำดวงดาวที่เป็นแพร นะคะ คือมัดแน่นๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะวงกลมก็จะ แตกต่างกันนะคะ ส่วนอีกลายหนึ่งที่เป็นลายฮิตๆของผ้ามัดย้อมนะก็คือลายก้นหอย อันนี้ก็คือลายก้นหอยนะคะ เพราะฉะนั้นลายที่เห็นเนี่ยจะค่อนข้างเป็นลายหลักที่อยู่ในผ้ามัดย้อมไม่ว่าจะเป็นสีธรรมชาติหรือผ้ามัดย้อมในรูปแบบต่างๆค่ะ อันนี้เป็นสีที่ได้จากฝางนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้1คืนแล้วเราก็นำมาต้มนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้สีแล้วเราก็จะมากรองสีเพื่อให้น้ำเนี่ยไปเตรียมสำหรับการย้อมผ้าต่อไปค่ะ เห็นไหมว่าเราจะได้สีแดงอมชมพูค่อนข้างเข้มอยู่นะคะ ค่ะสำหรับอันนี้เป็นสีจากเปลือกประดู่นะคะ เปลือกประดู่ก็จะให้สีน้ำตาลอมแดงนะคะ อันนี้หลังจากที่เราแช่ไว้1คืนนะคะ เราก็นำมาต้มนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ต้มเดือดประมาณ1ชั่วโมงแล้วเราก็มากรองเอาสีเพื่อ ทำให้น้ำย้อมสีเนี่ยเขามีความสะอาดแล้วเราก็จะใช้ในการย้อมผ้าต่อไปค่ะ ตอนนี้น้ำย้อมจากแก่นฝางนะคะ แล้วก็เปลือกประดู่เนี่ยนะคะ เราได้ทำการกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าก็ได้ทำการออกแบบแล้วก็มัดลายไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะนำผ้าเนี่ยลงไปย้อมนะคะ โดยแบ่งผ้าเป็น2ส่วนนะคะ อันแรกเราจะย้อมใน แก่นฝางนะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะให้สี แดงชมพูนะคะ อันนี้คือสีจาก ฝางนะคะ ส่วนอีกหนึ่งหม้อย้อมของเรานะคะ ก็จะเป็นสีจากเปลือกประดู่นะคะ จะให้โทนน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะนำผ้าลงไปในการต้มย้อมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อมไว้ในระยะเวลานะคะ1ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาขึ้น แล้วก็ทำการดึงสีแล้วก็แกะลายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราได้ต้มน้ำย้อมของเรานะคะ ได้ต้มย้อมสีแล้วนะคะ เวลา1ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำผ้า ขึ้นจากเตาย้อมของเรานะคะ เมื่อเราเอาผ้าขึ้นจากน้ำย้อมนะคะ สีที่เราได้นะคะ ก็จะได้สีออกชมพูอมแดงตรงนี้นะคะ ก็เป็นน้ำจากแก่นฝางนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สารช่วยจับสีนะคะ สารช่วยจับสีที่จะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเราใช้จุนสีนะคะ ซึ่งจุนสีที่เราใช้เนี่ยความเข้มข้นเนี่ยอยู่ที่ 1-3% นะคะ คือน้ำ1ลิตรเนี่ยเราจะใส่ประมาณ 1-3 กรัม แล้วแต่ความเข้มข้นของสีที่เราอยากจะได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะนำผ้าที่เราย้อมขึ้นมาเนี่ยนะคะ มาแช่ในสารจับสี ซึ่งวันนี้เราใช้จุนสีค่ะ นะคะ จากสีแดงอมชมพูนะคะ หรือแดงส้มนะคะ ที่ได้จากแก่นฝางนะคะ เมื่อเราใช้สารช่วยจับสีเป็นจุนสีนะคะ เราก็จะได้เป็นสีแดงอมม่วงอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้ความเข้มนะคะก็อยู่ที่เราสามารถที่จะใช้สารปรับสีได้นะคะ โดยเจตนานี้อยากจะได้สีแดงที่อมม่วงนิดนึงนะคะ เราก็เลยใช้จุนสีในการเป็นสารที่ช่วยในการจับสีในครั้งนี้ค่ะ สีที่เห็นจะเป็นสี แดงอมม่วงนะคะ ค่อนข้างสวยงามตามที่ตั้งใจที่อยากจะได้ไว้ค่ะ ถ้าเราได้สีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปแกะแล้วก็ไปตากกันค่ะ ค่ะสำหรับหม้อย้อมนี้นะคะ จะเป็นหม้อย้อมสีจากเปลือกประดู่นะคะ จะให้โทนสีน้ำตาลนะคะ อันนี้เราก็ได้ต้มนะคะ คือย้อมร้อนเนี่ยใช้เวลาย้อมเนี่ย1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ เราขึ้นมานะคะสำหรับสารช่วยจับสีในสารของประดู่เนี่ยนะคะ เราจะใช้สาร สนิมเหล็กนะคะ เพราะอยากให้สีเขาเนี่ยมีความเข้มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเอาผ้าที่เราย้อมด้วยเปลือกประดู่นะคะ เอามาแช่ในน้ำสนิมเหล็กในความเข้มข้นนะคะ 1-3% แล้วแต่ความเข้มที่เราต้องการค่ะ หลังจากที่เรามาแช่ในสารจับสีที่เป็นสนิมเหล็กนะคะ สีเขาก็จะออกเป็นสีที่ค่อนข้างเข้มขึ้นนะคะ อันนี้พอเราแช่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นนะคะ จากสารจับสี นะคะ ขยำให้สารจับสีนี้เขาได้สัมผัสกับผ้านะคะ สีที่ออกก็จะเป็นสี น้ำตาลเทาๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าเนี่ยไปตากกันค่ะ สำหรับหมวกใบนี้นะคะ เป็นการย้อมสีจากเปลือกประดู่ แล้วก็ใช้สารจับสีเป็นสนิมเหล็กนะคะ ลายที่ใช้เป็นลาย ก้อนเมฆค่ะ อันนี้ผ้าผืนนี้นะคะ เป็นย้อมจากเปลือกประดู่เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ลายที่ใช้เป็นลายแมงมุมค่ะ อันนี้แมงมุมเราจับไปที่ตรงกลางนะคะ อันนี้เราใช้เทคนิคชิบุรินะคะ ก็คือในเรื่องของการใช้การพับผ้านะคะ แล้วก็การใช้ไม้นะคะ ทับผ้าไว้นะคะ ลายที่ออกมาก็จะเป็นลายตารางแบบนี้ค่ะ ส่วนผืนนี้นะคะจะเป็นลายผสมนะคะ เราทำลายเป็นลายผ้าพันคอนะคะ เรามีการเก็บสีอยู่ช่วงกลางผ้านะคะ ที่เราทำวิถีโค้งไว้ แล้วก็จะมีดวงดาวอยู่ตรงกลางนะคะ ที่เหลือก็เป็นลาย ก้อนเมฆค่ะ สีที่ใช้เป็นสีจากเปลือกประดู่นะคะ ส่วนการใช้สารจับสีเราใช้สนิมเหล็กค่ะ สำหรับหมวกใบนี้นะคะ เป็นการย้อมสีจากแก่นฝางนะคะ แล้วก็ใช้สารจับสีเป็นจุนสีค่ะนะคะ ลายที่ใช้ก็เป็นลายก้อนเมฆค่ะ ส่วนผ้าผืนนี้นะคะ ก็เป็นการย้อมจากแก่นฝางเช่นเดียวกันนะคะ เทคนิคการจับสีก็จับคล้ายๆกับลายก้นหอยค่ะ แต่ว่าเราเริ่มจับที่ตรงริมผ้าเราไม่ได้จับตรงกลางผ้านะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราสาธิตเรื่องของการย้อมผ้านะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นสีที่ได้จากแก่นฝาง สีที่ได้จากดาวเรือง แล้วก็สีที่ได้จากเปลือกประดู่ค่ะ